ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ามี Toyota Cross ไหมวันนี้ผมมีเข้ามาหนึ่งคันนะต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดมากเลย วันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะต้องบอกว่าเข้ามาใหม่ๆสดๆจริงๆเลย คันนี้เป็น Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ผ่านการใช้งานมา สอง ปี warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล คันนี้ใช้งานมาแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะ warranty ศูนย์ยังอยู่และเป็นรถมือเดียวด้วยนะและคันนี้นะครับนะบอกเลยทีเด็ดมากเดิมทุกจุดนะไม่เคยทำอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะสียังสีเดิมอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไล่ดูนะทุกจุดเลยเอาแบบว่าดูคลิปนี้จบแล้วตัดสินใจซื้อได้เลยเดี๋ยวดูฝาก อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน มามาดูใกล้ๆ เอาอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเงียบมากนิ่งมาก นะ ดูเครื่องไม่มีรอยเยิ้มเลยนะสวยๆใสๆเลยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแรงม้าเยอะให้มาเยอะพอสมควรเลยนะในเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อ่าแล้วมาดู body กันฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงเดิมนะเสียงยังใสๆอยู่เลยนี่มีโลโก้โตโยต้า น่าจะเห็นอยู่นะอ่าแล้วก็ดูน็อตเนี่ย น็อตไม่มีรอยประแจเลยนะไล่มาเนี่ย ไล่มากับด้านข้างอ่าไม่มีรอยไขเลยอ่ะ มาดูคานหน้า เนี่ยน็อตไม่มีแกะนะผมบอกแล้วว่าเดิมทุกจุด ถ้าภาษาคนอ่าภาษาเราเขาเรียกอะไรเดิมยันเงานะเดิมยันเงา นี่ดู น็อต รถสวยมากเออแล้วคันนี้มีตำหนิอยู่มีตำหนิอยู่ที่เดียวนะเดี๋ยวพาดูตำหนิตำหนิมันคือตรงนี้ นี่คือตำหนิ ที่เดียวเท่านั้นที่มี ต้องบอกว่า ถ้ารถแบบนี้เขาเรียกกันว่าเกรด A บวกนะครับ A บวกแน่นอน อ่าล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะยางเป็นยาง Bridgestone ยางติดรถมา อ่ามาดูด้านข้างกระจกมองข้างอ่าเป็นสีแดงแต่กับสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี อ่ามือจับเป็นแบบ smart keyless สามารถที่จะแตะล็อกแล้วก็แตะปลดล็อกได้มาดูด้านหลัง ตอนออกมาทีแรกนี่ต้องบอกว่า ฮือฮามากนะ Cross กับ Veloz นี่ต้องบอกว่าออกแบบมาโฉมหน้า โฉมหน้าสวยงามมากๆเลยไฟท้ายนะเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้กล้องหลังมีมาให้นะครับนี่กล้องหลังมีมาให้ อ่าดูด้านใน โอ้พื้นที่เก็บของกว้างขวางมากสำหรับรถอ่าที่เป็นรถ crossover นะต้องบอกบอกว่า ในรถ crossover ด้วยกันเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้เจ๋งสุดเลย body ใหญ่สุดนะสมรรถนะ ก็อาจจะแพ้บางบางรุ่นนะที่เป็นที่เป็นคู่แข่งกันพวกอย่างพวก Mazda หมายถึงหมายถึงเครื่องสมรรถนะอะไรประมาณนี้นะแต่ body ไม่แพ้ใครแน่นอนนะใหญ่มาก ตัวนี้ไม่มีไม่มียางอะไรนะจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้อุปกรณ์มีมาให้ครบโอ้สวยงามมากเดี๋ยวไปดูด้านใน อ่าด้านในด้านในเป็นเบาะหนังโทนสีดำนะเบาะพับได้นะครับ นี่เบาะพับได้แต่ว่าพับไปมันจะไม่ราบนะเป็นขั้นบันไดขึ้นมาสภาพภายใน อุ้ยโอ้โหหัวชนเลย นะผมอยากให้ดูสภาพมากกว่าเวลาซื้อรถเนี่ยผมบอกไปหลายๆในหลายๆคลิปของผมนะเวลาเราซื้อรถ จุดที่เราต้องดูนะคือหนึ่งคือ body ต้องไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมคือถ้าใครยังดูอ่ายังดูไม่รถไม่เป็นอ่ะย้อนคลิปผมกลับไปนะไปดูผมจะมีวิธีดูรถให้ว่าอ่าดูรถชนดูยังไงนะดูรถน้ำท่วมดูยังไง โอ้ยสภาพ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไร แม้แต่นิดเดียวเลย เนี่ยสภาพรถแบบนี้รถเพิ่งเข้ามาเนี่ย ผมขายรถมานานอยู่กับรถมานานนะ รถสภาพแบบนี้คือลูกค้าดูแลรถดี นะดูแลรถดีมากเลย รถไม่มีริ้วรอยเลยนะทั้งเบาะทั้ง ประตูแผงประตูด้านข้างหลังคานี่ก็ไม่มีรอยเจิมเบาะยังแน่นๆตึงๆอยู่เลยนะเบาะ มีรูระบายอากาศให้ด้วยมีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยที่นั่งกว้างขวางมาก นะดู โอ้ยนั่งสบายมากเลยอะ legroom headroom เหลือๆเลยอะ คุณในรถ ประมาณพวก crossover ด้วยกันเนี่ย บอกว่าใหญ่มากอะ เอ้าผมไปหาสเปคมาไปเที่ยวเทียบกับพวกอ่า ที่มันเป็น segment เดียวกัน นะตัวเนี้ยใหญ่สุดนั่งไม่ใช่ใหญ่สุดเลย ก็จะอ่า body แล้วกันนะ body ใกล้เคียงกันแต่ว่า อ่าแต่ว่าพวก option พวกสมรรถนะเนี่ย ไม่แพ้ใครเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า มาดูด้านหน้า อ่า โอ้ยเฮ้ยดูหรูอะนะดูหรูตัวนี้อ่าผมยังไม่เคยลองขับนะ ยังไม่เคยลองขับแต่ว่าอ่าลองถามเพื่อนที่ได้ลองขับดูแล้วสมรรถนะดีนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction อ่าตัวนี้มี cruise control มาให้ด้วย อ่าดูตัวนี้เป็น push start อุ้ย อย่างนี้ผู้หญิงน่าจะผู้หญิงนะเนี่ย น่าจะผู้หญิงใช้นะติดเพชรวิบวับเลยอ่ะ อ่าแล้วก็เลขไมล์อยู่ห้าหมื่นนะ รถผมผมรับประกันทุกคันนะครับคือไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ นะ ผมเล่นแต่รถเกรด A เกรด A เท่านั้น ไอสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยระบุในสัญญาให้ได้เลยหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะคำพูดที่ผมพูดออกไปเนี่ยคือการรับประกัน อ่าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับอ่ามีการลื่นเท่าไหร่มาให้อ่าคอนโซลกลาง อ่าคอนโซลกลางมีแต่งแบบ piano black ให้นิดหน่อยเฮ้ยดู นั่งสบายเบาะนั่งสบายกระชับนะ เบาะเนี่ยประมาณ อ่าคล้ายๆกับเวลอสนะแต่เวลอสเนี่ยเบาะจะแคบกว่าเบาะตรงเนี้ยตรงปีกเบาะเนี่ยจะแคบกว่า แล้วก็ ไม่นุ่มขนาดนี้อันนี้นั่งสบายนะผมตัวใหญ่หน่อย อืม เดี๋ยวผมหาจุดติก่อนนะ ไม่มีริ้วรอย ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าแล้ววันนี้ ผ่านการใช้งานไปสองปี รถมือเดียวนะครับผมขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะแทบจะถูกที่สุดในตลาดแต่ ผมไม่รู้นะว่าผมขายถูกหรือว่าขายแพงกว่าใครแต่ผมมั่นใจว่ารถผมสวยไม่แพ้ใครแน่นอน คุณสภาพสวยมาก โอเค อ่าลืมบอกอัตราการสิ้นเปลืองไปคราวนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับถ้าเราวิ่งรถโฟโฟต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้ประมาณนะครับโตโยต้าเคมาสิบห้ากว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะ ประมาณสิบสี่เราสิบสี่ถึงสิบห้านะแต่ว่าถ้าใช้ในเมืองก็ลดหลั่นลงไปนะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะมองหาอยู่เปรียบเทียบกันอยู่ผมอยากให้เข้ามาดูของผมก่อนนะผมมั่นใจว่ารถผมสวยไม่แพ้ใครแน่นอนนะผมรับประกันให้คือไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนี้ระบุในสัญญาให้ได้เลยรถคันนี้นะขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่ารถผมจัดได้ แปดแสน กว่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีถ้าใครกังวลในเรื่องการจัดไฟแนนซ์ลองโทรมาปรึกษาก่อนได้นะ ถ้าเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะผมมืออาชีพมากๆและคันนี้ผมรับประกันหลังการขายให้สี่ปีนะครับแบบซ่อมศูนย์ด้วยสามารถที่เข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดอกเบี้ยเริ่มต้นเอาไปเลย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะชนป้ายแดงเลยถ้าสนใจโทรหาผมนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ผมมาโนชรับสายครับ